อ้าว มื้อนี้ก็ชมท่งชมท่าไปซะก่อนครับ นี่จาน แล้วก็คาดใหม่ๆไว้นี่ มื้อนี้ได้สองไฮ่ สองไฮ่ สามไฮ่ ดำลงมาเบิดแล้ว น้ำก็พอดีคาดละ พอดีคาด พอดีดำว่าซั่น กล้าแล้วหลกไว้ตั้งแต่สองสามมื้อจนหัวหงอก เบิ่งดูนี่ กล้าจนหัวหงอก แต่เราว่าบ่ได้ดำ เป็นหยังบ่ได้ดำละจานละ ถามเราเบิ่งมื้อวานนี่ โอ้ย บ่ได้ดำแล้วตู้เยี่ยม มื้อเลขออกเนาะ ว่าซั่นเราว่า เอ้า มื้อเลขออกหยุดซั่นบ่ ก็บ่ได้หยุด แต่ว่ามันบ่มีน้ำ ว่าซั่นเราว่า เอา ไปถามหาคนดังระดับประเทศก่อนบาดนี่ คือได้ยินข่าวว่าเรามานาจารย์มื้อนี้ พ่อใหญ่เนียง บ้านโนนสะอาดเฮานี่ละ ตำบลบ้านธาตุ อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีนี่ละ ฮอดมื้อนี้ก็ได้ยินข่าวว่าเราเป็นคนดังไปแล้วว่าซั่น ดังระดับประเทศ ผู้ใดก็ฮู้จักเราว่าซั่น เพิ่นว่า โอ้ย พ่อใหญ่เนียงนี่ก็บ่แม่นนายพันนายพลนี่หยังดอก เป็นผู้เฒ่าบ้านเฮานี่ละว่าซั่น แต่ว่าเราแฮ่งดังว่าซั่น ดังแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า ดำนาอยู่แก่ใดล่ะเนาะ หาเบิ่งก่อน เสื้อแดงๆ คุณแม่นจานเด้อ นั่นๆๆ จานนี่เป็นเจ้าของนาล่ะครับ นี่พ่อใหญ่เนียงอยู่ทางนี้ เป็นจังได๋พ่อสำเนียง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ย บ่เห็นหน้าเห็นตากันดอกเนาะ คาดำแต่นา เอา ดำไป เป็นจังได๋พ่อเนียง ได้ยินข่าวว่าเป็นคนดังระดับประเทศนี่ มีความรู้สึกจังไดนะครับเดี๋ยวนี้
โอ้ย ก็ธรรมดาเฮานี่
<laughs> โอ้ย มื้อวานนี่วันที่ 16 ผ่านมาหยกๆ เนาะ เป็นจังไดล่ะไงพ่อ
ก็ได้กินได้อยากอยู่
พอได้อยู่บ่
พอได้อยู่
861 โอ้ ผู้ใดก็ฮู้จักเนาะเลขพ่อเนียงนี่
ได้อยู่ ให้บาทเติบอยู่นั่นละ
ให้หกหางเท่าไหร่วะติไง
ให้หกหาง
ปักหลัก 10 หน่วยให้พร้อมแม่นบ่
เอาหลัก 10 หน่วย
หลัก 10 ปักตัวใดก็ไง หลัก 10
หลัก 10 6 กับ 8
หลักหน่วย
หลัก 1 กับ 2 กับ 3
บัดสิออก ออก 61 ว่าติ
ออก 61
เอ้า 8 กับ 6 วิ่งก็เข้าทั้งสองตัวตัวนั้นไง แม่นบ่
8 กับ 6 วิ่งเข้าทั้งสองตัว
วิ่งปักหลักให้พร้อมเนาะ
แต่ว่าเลขอันนี้มันมาส่วนมากเป็นบน
เป็นเลขบนบ่ใหญ่
หลาย
แต่ว่างวด 61 861 นี่คนถืกนำใหญ่ทั่วประเทศเลยเด้ แม่นบ่
ว่าวางซั่นล่ะ
ภาคเหนือยันภาคกลางยันภาคใต้เนาะ บาดนี้จังได้มาถืกสามตัวคักแน่แท้ไงบาดนี้
ยาก
เออสามตัวนี่พูนผู้ให้สามตัวพุ่นพุ่นพุ่น
อันนั้นนี่ เลขสามตัวนี่
ผู้อยู่ทางพุ่นเด้อพุ่น
ใส่หกกับ
เออ จานเป็นผู้ให้เด้อ 861 กันว่า
861 นี่เลขจาน
จานยังบ่ออกโตนะครับเด้อ เพิ่นว่า ผ้าทองคำยังบ่ทันได้ออกโตเพิ่นว่า <laughs> ม่วนผ้าขี้ลืม เจ้าตำรับสามตัว 11 งวด เข้าตลอดเพิ่นว่า งวดก่อนนี่ก็บอก 972 โอ้ย บอกผู้ขาคักนี่ละ ผู้ขาบ่ซื้อนำลาว มาบอกงวดนี้อีกกัน ผู้ขาก็ตามเคยนั่นละ ได้ยินข่าวแต่พ่อเนียงพากันไปเอาเงิน 5-6 หมื่น ห่วย มันคือถืกคักถืกแน่แท้วะ มันค่าแรงนี่เป็น 5-6 หมื่นตัวหั่นไง โอ้ จานจ่ายหนักเนาะจาน ผู้ใดจ่ายค่าแรงให้ล่ะจาน เจ้าบ่
ของหวย
เออ เจ้ามือ <laughs> เจ้าจ่ายให้คือเก่า เพิ่นว่า เอ้า เออ พ่อใหญ่เนียงปัญญาลาวหลาย บ่ต้องย้านดอกเงิน ซ้ำเงินหมื่นเงินแสนนี่ เอาใส่ก็ได้แล้วว่า ว่าแต่บ่มีเจ้า โอ้ ว่าแต่มีเจ้าแล้วว่า เอาใส่ก็ได้ว่าซั่น งานก็เฮ็ดไปเพิ่นว่า เพราะมันบ่ว่างว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ย ใหญ่ ดังระดับประเทศนี่มันจะดีใจดีเนาะ หรือว่าจั่งใด
ก็ธรรมดาแหละครับ เพราะว่ามันก็หากินเช้าค่ำคือเก่า
โอ้ ก็หากินอยู่คือเก่าเนาะ
คือเก่า
เฮ็ดไร่ใส่นาคือเก่านี่ล่ะว่าติ
เฮ็ดเวียกไปเรื่อย เก่งไปเรียกไปนำ
เออ
เลขตัวนี้บนเลขจากหยังทั้งหมด มีเลขคำนวณ
เออ
เลขคำนวณเอา
เออ
ที่ลำบากมอมอให้มื้อหนึ่ง 300
เออ
บ่ได้เงินซื้อข้าวต้มขนมสู่ลูกหลานกิน
เว้ย ได้ยินข่าวว่าเงิน 300 อัน ไปซื้อเขาทอนเงินมาให้อีกแม่นติไง
ทอน 25 บาท
เขาทอนมา 25 บาท
เออ ซื้อพญานาคกินซ้ำ
ซื้อพญานาคกินจ้อย
เงิน 275 ไปถืก
ไปถืกอีก
861
เออ สามตัวตรงๆ
สามตัวตรงๆ 100
เออ
แล้วก็ 361 หั่นสามตัว
เออ
เอาตัวตรวจมันเลยเป็น 275 บาท
โอ้ย มันก็ 5-6 หมื่นเท่านี้หั่น
นะ 57,400 บาท
เออ อ้าว สาธุ
สองตัวนี่ค่อยต่างหาก
สาม สองตัวต่างหาก อ้าว
มันก็เป็นจังซั่น
เออ เป็นจังซั่น อ้าว อันนี้ออกจากปากต้นตำรับเด้อ แต่ว่าไปถึงหูถึงปาก ถึงหูถึงปากผู้ใดได้ยิน แพร่ผายไปทั่วประเทศ เขาฮู้กันทั่วประเทศเด้อ พ่อตาสำเนียงเนี่ย เราก็แจกจ่ายมาหลายงวดแล้วล่ะ ไผๆ เขาก็ฮู้กันเบิดนั่นล่ะ <laughs> ว่าพ่อสำเนียงคือผู้ใด งวดหน้ามั่นใจเข้าคือเก่าบ่ใหญ่
คือเก่า เฮ็ดก่อน
ตอนนี้ยังบ่เฮ็ด รอติดตามเด้อครับเด้อ ผู้ใดได้ฟังคลิปนี้ก็รอติดตามว่าพ่อสำเนียงสิจัดสองโตสามโตหนักๆ ให้ได้คือเก่าบ่ พบกันวันที่ 1 เดือน 8 บ่ใหญ่ วันที่ 1 กรกฎาคม 2564 ถ้าเจอกัน 15 มื้อเทื่อ 16 มื้อเทื่อ ตามธรรมดาบ่เหลือบ่ากว่าแรงแล้ว พ่อเนียงลาวว่า จับฮูดได้ว่าซั่นลาวว่า
ถ้าหากว่าคันให้สองตัวไปนี่ จักมันสิออกบนหรือออกล่างบ่ทราบ แต่มาแน่นอนสองตัวมาตัวหนึ่ง บอกเลยว่าหั่น 6 กับ 8 มันมาเด่น 6 เด่น 6
เด่น 6 ตัวเดียว
เด่น 6 ตัวเดียว
ปักหลักให้พร้อมบ่ใหญ่
ปักหลัก 10 ไปพร้อม
10 อย่างเดียวบ่ใหญ่
10 อย่างเดียวหั่น
ตัวประกบ
ตัวประกบ 1 2 3
น่ะ เห็นบ่
มันเลยออก 61 เลขที่ผมเลี้ยวไปเป็นตัวเป็นคู่นี่ มันจะออกเลย 6 กับ 8 บ่มาตัวหนึ่งก็ต้องมาตัวหนึ่ง แต่เฮาหาตัวประกบได้บ่เท่านั้น
อ้าว สายวิ่งติดตามบ่พลาด ได้เงินเด้อครับเด้อ สายวิ่ง สายวิ่ง สายรูด ไว้ไง 6 ปักหลัก 10 ตัวเดียวไปรูด 10 ตัวก็ถือคือเก่าเท่านั้น
ได้คือเก่า
ผู้ใดเป็นสายรูดติดตามได้นะครับ 6 ปักหลัก 10
งวดที่ผ่านมาที่นี่
ใส่ 0 ฮอด 9 ติด 61 อ้างยางคือเก่าท่านตู้เนียงแล้วว่า โอเค สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังดอก ถ่ายกิจวัตรประจำวันของพ่อเนียงให้เห็น ว่าหลังมื้อเลขออกเป็นจังใด พอได้ปาก พอได้เว้านำกัน มันม่วนไปซะละ เพราะว่าตอนนี้คนก็รอติดตามเราทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับ ติดตามได้หลายช่องนะครับเด้อ พ่อเนียงเด้อ ผู้ใดก็เห็นช่องไหนก็ติดตามไปเอาโลด มีหลายช่องละสัมภาษณ์เรา เข้าบ่เข้าออกบ่ออกก็อยู่หั่นละ พ่อเนียงบ่ได้ซีเรียสนำนะครับ นะ ผู้ใดโชคหมานก็คิดฮอดพ่อเนียงจักหน่อยแหน่ก็ดีดอก ให้โชคโชคลาภลาภโลด ผู้ได้แสนก็ได้ล้านซะ ผู้ได้ล้านก็ 10 ล้าน 20 ล้านไปโลด อ้าว ปู่เยี่ยมขออำลาพาจากละ คลิปนี้ก็ได้ กับต้นกล้าต้นเขานี่ละ พ่อใหญ่จานบ่ทันได้เปิดโตเด้อ <laughs> เสื้อแดงๆ ครับ สวัสดีครับผม